สวัสดีครับน้องเปรม
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เนาะก็จะมาเล่นเกมเล็กๆน้อยๆกับน้องเปรมไม่ใช่เป็นเกมสิเป็นกิจกรรมถามไวตอบไวกับ
ครับ
Premวรุศ
ครับผม
พร้อมยัง
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามนิสัยดีหน้าตาดี
นิสัยดีครับ
เพราะอะไร
เพราะว่า หน้า <coughs> เอาจริงๆหน้าตาดีมันก็เป็นเขาเรียกว่า first impression ที่ทุกคนต้องเลือกอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอที่เราจะรู้จักการที่จะรู้จักใครสักคนเราคงดูที่นิสัยมากกว่าหน้าตา
อื มวาดรูปฟังเพลง
ฟังเพลงครับ
อืม
เพราะว่าปกติ <laughs> วาดรูปไม่เป็นอยู่แล้ว ชอบฟังเพลงครับชอบฟังเพลงมากอืม
แล้วไม่คิดที่จะแบบว่าเพิ่ม skill การวาดรูปเหรอ
อยากอยู่ครับผมแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปฮะ
ขึ้นดอยดำน้ำ
อุ้ยอันนี้เลือกยากเลยนะ
อ่า ตึกตึกตึก
ขึ้นดอยก่อนแล้วกันครับผม
<laughs>
เพราะว่าที่เลือกขึ้นดอยเพราะว่าเราเคยไปแล้วเราชอบมากใช่เราชอบมากชอบการขึ้นดอยแต่
เพราะอะไร
ดำน้ำเนี่ยก็อยากลองไปสักครั้งแต่ว่ามันต้องไปเรียนเขาเรียกว่ากระบวนการก่อนที่จะไปดำน้ำจริงๆมันมีทั้งการเรียนอบรมอะไรต่างๆคือเขาเรียก
อืม อืม
process มันเยอะกว่าการที่จะไปเรียนขึ้นดอย
อืมแล้วขึ้นดอยมาแล้วชอบมากนี่คือดอยอะไรที่ติดใจครับ
เคยไปแค่ดอยเดียวเลยครับผมภูสอยดาวครับใช่ก็หลังจากนั้นก็ชอบเลยก็หาโอกาสไปครับแต่ว่าตอนนี้คิวไม่ได้ด้วยใช่
อืม อืมหืออ่ะ street food โอมากาเสะ
โอมากาเสะ โอมากาเสะแล้วกันเพราะว่านานๆทีได้กิน
เพราะว่า อืม
ใช่ ส่วนใหญ่จะได้กินเนื่อง ในวันพิเศษอะไรสักอย่างใช่ส่วน
อืม
street food เรากินปกติแล้วไง
อื
อืม
มนะ biker supercar
ซุปเปอร์คาร์ครับผมใช่คือผมไม่ค่อยชอบขับมอไซค์เท่าไหร่เพราะว่า หนึ่งคือผมกลัว อันตรายเงี้ยมอไซค์คือ ไม่ค่อยกล้าขับเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นรถยนต์เงี้ยเราชอบเราขับได้
อืม อืมหืมอืมหือ ชอบอ้อนเขาหรือให้เขาอ้อนเรา
ไม่เข้าอ้อนดีกว่า
เอ้ยทำไม
คือ ผมเป็นคนนิ่งๆอ่ะแล้วตัวผมไม่ค่อยได้ไปอ้อนใครเท่าไหร่ผมก็จะแบบอยู่ของผมอย่างเงี้ยเป็นงงๆซึนๆอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม อืมอืมอืมอ่ะแล้วเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบ อ้อนแบบไหนอ้อนนานไหมของเราอะถ้าเขาต้องมาอ้อนเราอะ
ก็มีทุกรูปแบบนะครับผมก็มีมาอ้อนแบบขอนู่นขอนี่แบบขอ
อืม
อย่างงู้นอย่างนี้บอกให้เราทำนู่นให้นี่อะไรให้หน่อยอะไรเงี้ยเออเขาก็มาอ้อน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 
อ่า แล้วเราก็
อันนี้เขาแบบ
ง่ายเลยไหม
หลายๆคนนะไม่ใช่แค่แบบคนคนเดียวนะอันนี้แบบ
อ่า
โดยรวม
<laughs> พี่ยังไม่ได้หมายถึงใครเลยอะ
เนี่ยจะโยงหาพี่อุ่นอย่างเดียวเลยเนี่ย
พี่ยังไม่ได้พูดเลย
เราเป็น shipper
ยังไม่ได้พูดเลยอ่า อ่ะแล้วเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าโดนอ้อนแบบ อ้อนแล้วแบบโอ๊ยเราใจอ่อนยอมทำง่ายๆเลย
อ้อนเหรอ
อธิบายไม่ต้องไปก็ได้ อะไรนะ
อะไรนะ
บอกว่าผู้จัดการอ้อนขอคิวไปทำงาน
<laughs> มีครั้งหนึ่ง
อ่า
ผม วันนั้นคือจริงๆผมไม่มีงานแต่ว่าพี่ผู้จัดการผมพี่ปาร์ตี้เขาโทรมาหาผมตอน4
อืม
ทุ่มผมก็นึกว่ามีอะไร
อ่า
เปรมลูกปกติจะไม่เรียกลูกนะ <laughs> ปกติจะไม่เรียกลูก
อ่า
เปรมลูกอยู่ไหน
อ่า
ว่างไหมเดี๋ยวแม่เขาไปรับ <laughs> แล้วคือให้ผมทำไงผมว่าเอ้ยพี่ไปไม่ได้เราก็ต้องแบบตอบว่าเออไปได้แล้วในเมื่อเขาเสียงอ่อนมาขนาดนี้แล้วถือว่าเขาขอร้องไงเราก็เออไปเลย
อ่า อ่า แล้วปกติถ้าพี่ผู้จัดการไม่เรียกลูกแม่อะไรเงี้ยเรียกอะไรคะ
<laughs> อย่าให้มันออกสื่อดีกว่า
อ๋อ เอาไปเอาไปโอเค โอเค บอยแบนด์หรือเกิร์ลกรุ๊ปครับ
โอ้ยเอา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 
อะไร
girl group แล้วกันครับ
อ่า
ใช่
ทำไม
ชอบแบล็คพิงไง
ชอบ cover girl group
<laughs>
ชอบฟังชอบวงอะไรชอบวงอะไร
ชอบฟังแบ็คพิงครับผมถ้าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะชอบแบ็คพิงที่สุดแหละ
อืม อ่าถ้าอย่างงั้นถ้าเราเป็นแบ็คพิงค์ main เรา
เจนี่ครับผม เจนี่ชอบที่สุดละยายเกียว
อืมอ่า พี่ตากล้อง main เดียวกัน <laughs> main เดียวกันกับตากล้อง ร้องเพลงหรือเต้น
เอ่อ
ถนัดทั้งคู่เลยพี่รู้
<laughs> ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงเลือกร้องเพลงครับผมใช่คือเต้นเราก็พอมีพื้นฐานแต่ผมอะเป็นคนที่แบบ
อ่า
ไม่ชอบการเต้นเท่าไหร่
อืม
รู้สึกว่าเราไม่ชอบขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มาพร้อมคู่กับการเป็นศิลปินอยู่แหละคือเราต้องสามารถทำได้ทุกอย่างตอนนี้ก็
อืม
กำลังฝึกอยู่ครับผมฝึกเต้นไปด้วยฝึกร้องเพลงไปด้วย
อืมอืม อืมแต่ตอนนี้ชอบร้องเพลงมากกว่า
ใช่ครับ
โปงลางหรือไวโอลีน
<laughs> เดี๋ยวขอความเชื่อมโยงระหว่างโปงลางกับไวโอลินนะ
ก็แบบเพลงไทยหรือว่าอินเตอร์อะไรอย่างงี้ไง
ไวโอลินดีกว่าครับผม
อ่า
เราไม่ได้ไม่ชอบดนตรีไทยนะเราชอบแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราอินกับดนตรีที่เป็นพวกอินเตอร์มากกว่า
อืม
เสน่ห์มีไม่เหมือนกัน
อืมอืมอ่ะไข่ดาวไข่เจียว
ไข่ดาวครับเป็นคนชอบกินไข่ดาวมากเวลาไปสั่งร้านอาหารตามสั่งหรือว่าไปที่ไหนจะมีสั่งไข่ดาวเพิ่มตลอดแล้วก็ต้องไม่สุก
อืม โอเค
ครับผม
วันนี้เราได้ทำความรู้จักน้องเปรมกันมากขึ้นแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็ <laughs> นั่นแหละครับก็งงๆอื่นๆเขาบอกว่าเป็นเกม ถามเร็วตอบเร็วผมใช้เวลาคำถามหนึ่งนี่เขาเรียกว่าเร็วได้ปะ
ไม่ พี่ต้องจับเวลา
<laughs> บางคำถามก็นั่งงงอยู่
ตอนตอบมาต้องไวไงแล้วก็อธิบายช้าได้
ครับผม ผมไวได้สุดเท่านี้แหละครับเพราะว่าผมอึนมาก
อันนี้เป็นปกติของน้องเปรม ไวสุดแล้วอ่าโอเค
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามสกู๊ปหน้าของ STARUPDATE ด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับ